สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อข่าวดีสุดพิเศษสำหรับคุณนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ มาเช็คพลังงานกันก่อนเลยเนาะ ก็เอ่อครั้งนี้เฟิร์สหายไปหลายวันมาก เป็นเดือนได้เลยมั้งเนี่ย ถ้าเกิดจำไม่ผิด เกือบเกือบเดือนเนาะ ก็คือไปเหมือนแบบอยู่กับตัวเองด้วยอะไรด้วยนะคะ แบบเตรียมพร้อมอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ปิดรับดูส่วนตัวแล้วนะคะทุกคน อืม แต่ว่าเฟิร์สยังแปะเอ่อช่องทางการติดตามอื่นๆ ช่องทางติดต่ออื่นๆ ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้รับดูส่วนตัวแล้ว โอเค มาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ ทุกคนเฟิร์สอาจจะพูดแบบงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แบบมาอัดนานอะอืม ไม่ได้อ่านไพ่นานมาก ไม่ได้จับไพ่นานมากเลย พลังงาน Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ว้าว ใบแรก The Magician คือเป็น Energy ที่เป็นการ manifest ขั้นสูงสุด อืม คุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คือ คุณจะ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ อืม อยากจะทำนู่นทำนี่ทำอะไร everything jingle bell ได้หมดเลยนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญา เฉียบคม เฉียบแหลม เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ แล้วก็เป็นนักสื่อสารที่ดีด้วย อืม เป็นคนที่มีวาทศิลป์ เป็นคนที่แบบชัดเจนเด็ดขาด ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปอ่ะ คุณแบบไตร่ตรองแบบถี่ถ้วนแล้วอะ จะไม่พูดออกไปด้วยความแบบไม่คิดอ่ะ อืม นะคะ ค่อนข้างที่จะเป๊ะนิดนึง เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว มีความมั่นคง มีความมั่นใจ หลายๆคนอาจจะแบบทำงานเกี่ยวกับการพูดก็ได้ การสื่อสารอะไรเงี้ย จะ จะดีมาก ถ้าเป็น energy นี้นะ หรืออะไรก็ได้อะ The Magician ขึ้นมาใบแรกอะ เออ เฟิร์สลืมบอกเป็นพลังงานของการ manifest ขั้นสูงสุดใช่ไหม ก็คือไพ่อะ บอกประมาณว่า ถ้าตอนเนี้ยยังไม่ได้ take action อะไร สมมติมี plan อะไรในหัวเต็มไปหมดเลย อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่ว่ายังอยู่ในหัว ยังไม่ได้ take action ออกไปอะค่ะ โอกาสเนี้ยมันจะโดนรั้ง รั้งให้ช้ากว่าเดิม อืม นะคะ อย่าพลาดโอกาสนี้เด็ดขาด ก็คือสมมติมีโปรเจกต์อะไรหรือมีอะไรในหัว ถ้าลงมือทำอะไรได้ ลงมือทำเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ Page of Pentacles หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบ เริ่มต้นการวางแผน การเงินใหม่อะไรเงี้ย อืม เหมือนแบบ จัดเก็บออมโน่นนี่นั่นอะไรใดๆ เออ เริ่มใหม่ หรือว่าศึกษาการลงทุนอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ จากที่ดูหน้าไพ่เนาะ เป็นการเริ่มต้น <coughs> เหมือนแบบ อ่ะ บาง บางคนอาจจะแบบเหมือนการเงินแบบได้พังอ่ะ เออ สมมุติเขาเรียกอะไรอ่ะ รูทีนการใช้เงินหรืออะไรเงี้ย ลูปการใช้เงินมันแบบมันพังเหมือนแบบ จากที่มีวินัยการใช้เงินจัดจัดการอะไรเรียบร้อย แล้วมันมีจุดหนึ่งที่แบบ อยู่ดีๆก็ฟุ่มเฟือยอยู่ดีก็แบบ ปังปังปังอะไรเงี้ย ทำให้แบบ <coughs> มัน มันพังอะไรเงี้ย เออ เลยมีการแบบจัดการใหม่ ประมาณนี้ทุกคน ว้าว แล้วก็ Four of Wands นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข แห่งความแบบ แห่งความมั่นคงก็ได้เนาะ คือเหมือนมันไม่ มันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลแล้วอะ ดู ดูจากภาพ ดูจากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ องค์ประกอบรูปภาพเนาะ มีความสุข เป็นช่วงเวลาแห่งความแบบการเก็บเกี่ยวความสุข ความแฮปปี้ เอ่อ ก่อร่างสร้างตัวได้แบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย อยู่กับเพื่อน enjoy กับเพื่อน หรือว่า เอ่อ enjoy กับเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย สองคนก็สนุกได้ feel feel นั้น ว้าว เก้าเหรียญ เป็น energy ของความแบบการเก็บเกี่ยวจริงๆนะ เก็บเกี่ยวสิ่งที่ได้แบบได้ทำลงไป อืม มันแบบมันผลิดอกออกผลแล้วอะ แล้วมันถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วอะ เหมือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณเป็นอิสระมากขึ้น คุณมีความสุขมากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ตัวคนเดียวก็ตามอะ คุณก็สามารถมีความสุขได้ มีความสุขกับสิ่งรอบข้าง มีความสุขกับสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้นะคะ บางคนเลี้ยงนก อืม เลี้ยงนก ชอบนกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ชอบผีเสื้อก็ได้ เออ ไม่เห็นผีเสื้อนะ แต่ว่า มันมีปีกเนาะ ก็ตีๆไปงั้น อืม เห็นนกหลายรูปอยู่นะคะ หมายถึงอิสรภาพก็ได้ อิสรภาพทางการเงิน อืม ทางการเงินอะไรเงี้ย คือแบบเหมือนคุณไม่ได้มีข้อจำกัดให้ตัวเองอีกแล้ว ว่าต้องเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้อ่ะ คุณแบบปล่อยโฟลว์มากขึ้นกับชีวิต อืม มีความสุข มีความสงบ มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ถึงแม้ว่า เงินทองไม่ได้มากมายมหาศาลอะไรก็ตาม แต่ว่าคุณแบบ อยู่ได้ มี เขาเรียกอะไร พอใจในสิ่งที่ตนเองมี อืม มีความสุขกับสิ่งที่เป็น แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม คุณก็สามารถมีความสุขได้นะคะ Energy เพื่อนๆเป็นไงคะ อุ้ย ทุกคนขออภัย กระเด็นกระดอน อ่ะ ใบนี้แล้วกันเนาะ สามเหรียญค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งความแบบ แห่งความสุขจริงๆอ่ะ อืม เนาะ เนี่ย จากภาพมันเป็นแบบครอบครัวก็ได้ หรือว่าพี่น้องเพื่อนอะไรใดๆ ร่วมกันทำงาน ร่วมกันทำแบบโปรเจกต์ก็ได้ หรือช่วงเนี้ย หลายๆคนกำลังซุ่ม ซุ่มทำโปรเจกต์ อืม ที่เป็นแบบเป็นทีม ทีมเวิร์ก อืม มันจะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มันไพ่ ไพ่ได้สื่อออกมาจากนั้นทางหน้าไพ่ด้วยนะคะ โอ้ย มือไม้อ่อนทุกคน ว้าว The Empress ที่สุดของความประณีตนะคะ แน่นอนคุณเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณแม่นยำมากๆ เป็นค่อนข้างที่จะ feminine แบบเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่า The Empress เนี่ยไปทางแบบ feminine จ๋าเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ intuition แรง สัญชาตญาณแม่นยำเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ย คุณจะเร็ว คุณจะไว คุณจะเข้าอกเข้าใจ มีจิตใจที่เมตตา ขี้สงสาร รัก รัก เออ แบบ เอ็นดูไปหมด สงสารไปหมดอะไรเงี้ย ดูก็ไม่ถึงขั้นหวั่นไหวเนาะ ไม่ถึงขั้นหวั่นไหวแบบร้องไห้อะไรเงี้ย แต่บางคนก็เป็น เป็นความเมตตาที่แบบ เขาเรียกอะไร สุขุม นุ่มลึก เป็นความเมตตาที่แบบดีอะ เออ บอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ใบนี้หมายถึง Master Earth ด้วย เกี่ยวกับโลกเนาะ เป็น energy ที่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเข้าใจโลกมากๆก็ได้ เป็นคนเข้าใจทุกสรรพสิ่ง เข้าใจแบบ เข้าใจคนสัตว์อะไรเงี้ย เข้าใจแบบมนุษย์ นิสัย อืม ผู้คนอะไรต่างๆ แล้วก็อีกในแง่มุมหนึ่ง เฟิร์นมองว่าในช่วงเนี้ยเหมือนเฟิร์นรู้สึกว่าพลังงานของคุณมันมีความประณีตมากขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร สร้างสรรค์อะไรในชีวิตก็ตามนะคะ มีความประณีต แล้วก็เป็น energy ที่มีความแบบมีเสน่ห์ เออ มีเสน่ห์ในช่วงนี้ มีออร่าจับดึงดูดอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เฟิร์นพูดไปแล้วแหละมั้งอ่ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติว่าช่วงเนี้ยแบบคุณทำอะไรที่มันมีความมา มา masculine เอ่อ มากกว่าอะไรเงี้ย ไพ่อาจจะกำลังบ่งบอกว่าให้ ให้ใส่ความเป็น feminine เพิ่มความเป็น feminine มากขึ้นก็ได้ ความแบบเขาเรียกอะไรอะ ความเป็นผู้หญิงอะ อืม ความสวยงาม ความประณีตอะไรเงี้ย เอ่อ จัดนู่นจัดนี่อะไรที่เป็นแบบศิลปะอะไรเงี้ย ความแบบสวยๆอะไรเงี้ย มัน มันจะแบบดีขึ้นเสริมอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ว้าว The Sun Energy ดีมาก Energy ดี ยังไงก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน เดี๋ยว อันนี้ยังไม่จบเนาะ เดี๋ยวเฟิร์สจะไปเปิดเพิ่มอีกว่าข่าวดีสุดพิเศษสำหรับคุณคืออะไร แต่ว่าณวันเนี้ย เอ้ยนะ ตอนเนี้ยที่เฟิร์สอ่านอะ พลังงานคุณดีมาก ถึงแม้ว่าพลังงานตอนนี้จะอึมครึมอยู่อะ พลังงานของคุณเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเอง มันจะปรับเปลี่ยนตามแบบการฟัง การรับรู้ การรู้สึกเอง สมมุติคุณไปฟังอะไรแย่ๆใช่ไหม คุณก็จะรู้สึกหดหู่ตามไป แต่เมื่อไหร่ที่คุณแบบไปฟังอะไรที่มันแบบเสริม เสริมพลังใจ เออ เสริมพลังใจ เสริมแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจอะไรเงี้ย คุณก็จะได้รับพลังงานตรงนี้ อย่างเช่นเนี่ย The Sun เนี่ยส่งพลังงานให้คุณแบบเต็มเปี่ยมเลย เป็น เป็นไพ่พลังบุญแบบล้นเปี่ยม ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากปฏิบัติ หรือว่าอยากทำบุญ หรือบางท่าน คุณมีการปฏิบัติอยู่แล้ว มีการฝึกจิตอยู่แล้ว อืม นะคะ แล้วพลังบุญตรงไหนจะช่วยเสริมทุกสิ่ง everything จริงกับเบล ไม่ว่าคุณจะอะไรก็ตามอะ แค่คุณ take action อะไรสักอย่างอะ เออ คิดจะทำสักอย่างอะ ทุกอย่างมันจะช่วยเสริมคุณหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ ว้าว มาหมดเลย อ่ะ เปิดทีเดียวเลย แล้วก็ Page of Cups ใต้สำรับเป็น อ่ะ แปดถ้วย เป็นการออกจากบางสิ่ง อืม เหมือนคุณได้ move ออกจากความรู้สึกเดิมๆแล้ว ลูปเดิมๆที่คุณเคยทำ นิสัยเดิมๆ การคิด การพูด การทำแบบสิ่งเดิมๆที่มันจะก่อเกิดภาระก็ได้ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมันเกิดภาระ เออ ตามมา ภาระหรือวาระตามมา คุณ คุณเลือกที่จะเดินออกมา อะไรก็ตามที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณ เอ่อ อะไรก็ตามที่ทำให้แบบเป็น toxic กับคุณ คุณได้เดินออกมาจากตรงนั้นแล้ว คุณได้ทิ้ง คุณได้หันหลังให้กับมันแล้ว แล้วก็กำลังเดินเนี่ย เห็นไหม เดินมาเจอ The Sun เลยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไร เป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้ เป็นคนที่มีเซนส์อะ หลายๆคนอาจจะชอบเรื่องของ เป็น เป็นแม่หมอพ่อหมอก็ได้ หลายๆคนอาจจะแบบชอบเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ อืม แฟนตาซี อะไรเงี้ย เหนือธรรมชาติ พลังงานจักรวาล อะไรต่างๆ นะคะ เป็นแบบเกี่ยวกับความฝันก็ได้ ช่วงนี้อาจจะแบบเซนส์แรง เออ เซนส์แรง ฝันตรง ฝันแม่น ฝันล่วงหน้า อะไรก็ตามว่าไปนะคะ ที่สุดแล้ว แล้วก็หลายๆคนอาจจะเป็นความที่แบบเป็นคนที่มีความเป็นศิลปิน เออ ศิลปะ นักแบบช่างเพ้อช่างฝันอะไรเงี้ย เออ ช่าง ช่างจินตนาการ ไม่ใช่ช่างเพ้อ ช่างเพ้อช่างฝัน อืม นะคะ ช่างจินตนาการ เป็นคนที่มีความครีเอทีฟมากๆเนี่ย ใบนี้ก็ครีเอทีฟ สร้างสรรค์ สร้างสรรค์หมดเลยนะคะ ส่วน High Priestess เนี่ย คือลึกลับ คือ Inner voice ก็ได้ อืม เป็นไพ่ของ inner voice ของการทำสมาธิ การอยู่กับตัวเอง การฟังเสียงภายใน ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะ การหรือการทำสมาธิเชื่อมต่อ และใครที่แบบสายจักรวาลสายพลังงานใช่ไหม ก็เหมือนแบบทำสมาธิเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลอะไรเอ่ยใดก็ว่าไปนะคะ แต่ไพ่ใบหลักเนาะ ไพ่ใบหลักเขาเป็นแปดถ้วยนะ ว้าว มี The World อีก สุดยอดทุกคน ชุดเนี่ยคือที่สุดแล้ว รับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวดีสุดพิเศษสำหรับคุณคือเรื่องใด จริงๆนะเปิดมาก็แบบรู้เลยว่ากำลังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอ่ะ อืม ไม่ต้องเปิดอันนี้แล้วก็ได้ แต่ว่าอยากเปิดเนาะ เวลามันเหลือ ข่าวดีสุดพิเศษ อู้ชอบไพ่เมื่อกี้มากทุกคน คือแบบ <coughs> มัน มันแบบไพ่แบบเฟิร์สชอบอะ เออ Magician เงี้ย High Priestess The Sun เลิศมาก อ่ะ สำหรับนี้แล้วกันเนาะ ข่าวดีสุดพิเศษสำหรับคุณคือเรื่องใดบ้างคะ อันนี้น่าจะเปิดห้าใบพอ ข่าวดีสุดพิเศษสำหรับคุณคือเรื่องใด ข่าวดีสุดพิเศษสำหรับทุกคนคือเรื่องใดบ้างคะ ว้าว สิบเหรียญทุกคน แน่นอนมันคือความมั่นคง มันคือความหนักแน่น ไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือว่าภายนอก แต่หลักๆเรารู้สึกว่ามันจะทั้งสองอย่างเลย อืม นะคะ บางคนแบบ จิตใจ จิตใจ เมื่อไหร่ที่จิตใจข้างในเรามันดีอะ ข้างในเรามันหนักแน่น ข้างในเรามันมั่นคงอะ ข้างนอกมันก็จะมั่นคงตาม มันก็จะไม่มีอะไรมาแบบมาทำอะไรเราได้อะ เฟิร์สคิดว่าภายในอะสำคัญกว่าภายนอก เพราะว่าถ้าภายในดีอะ ภายนอกมันก็จะดีเอง อืม ภายนอกคือแบบสภาพแวดล้อมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ย อืม ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบจิตใจเรา ถ้าจิตใจเรามันดี มันแข็งแกร่ง มันหนักแน่น มันมั่นคงใช่ไหม มันก็ไม่มีอะไรมาทำเราได้ อืม แต่หลายๆคนอาจจะได้เป็นโบนัสก็ได้ เออ ข่าวดีในเรื่องเงินเลยนะคะ สิบเหรียญ โบนัส มรดกเอ่ย อะไรเอ่ย ว่าไป เงินพิเศษจากครอบครัวอะไรเงี้ยก็ได้ แล้วก็ King of Swords ว้าว คุณจะมีการยกระดับนะ เห็นปะว่า ที่เปิดที่เปิดเอ่อไพ่สำหรับ The Right Seer ตอนแรกอะคุณเป็น Queen อยู่ Queen Queen Sword Queen ดาบ ตอนนี้คุณเป็น King ดาบแล้ว มันจะมีความหนักแน่นแล้วเด็ดขาดมากกว่าเดิม แบบสติปัญญาที่แบบเขาเรียกอะไรอะมีความแบบฉลาด มีความหลักแหลมมากกว่าเดิม ปฏิภาณไหวพริบในช่วงนี้ของคุณอาจจะแบบไวกว่าเดิมก็ได้ ไม่มีใครสามารถแบบมา มาแบบมีเล่ห์เหลี่ยมหรือมาล้อหลอกอะไรเงี้ย คุณได้เด็ดขาดนะคะ คุณจะทันหมด โรเล็กทำอะไร อย่าดื้อลูก น้องหมานะคะ แล้วก็สิบดาบ โอเค หลายคน หลายๆท่านละกัน หลายๆท่านเหมือนแบบเพิ่งเจอกับเหตุการณ์ที่มันแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์ไม่ ถ้าไม่ใช่กับภายนอกก็เป็นกับตัวเองอะ อย่างเช่นแบบ เจ็บกับตัวเอง รู้สึกแย่กับตัวเอง อยู่ในช่วงของแบบ Dark Night ของตัวเองก็ได้ ค่ำคืนอันมืดมิด เจ็บปวด ไม่หา หาทางแก้ไม่ได้ อะไรเงี้ย มันที่สุดแล้วอะ มัน มันที่สุดของแบบความหนัก ความหนักหน่วงก็ได้ อืม ที่กับตัวเอง หรือว่ากับสิ่งที่เจอมา กับเรื่องราวที่เจอมา แต่ว่าตอนนี้คุณเข้าใจดีว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ มันล้วนมีเหตุและผลน่ะ ทำ ทำได้เพียงแค่ยอมรับ เออ ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ยอมจำนนศิโรราบ แล้ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบผ่านไปอ่ะ เออ มันไม่มีอะไรที่เราผ่านไม่ได้ ถึงแม้มันจะหนักหนา ยังไงเดี๋ยวมันก็จะมีทางแก้เสมอนะคะ แล้วก็ Queen of Cups ไพ่ใบนี้เหรอ เรื่องของข่าวดี ข่าวดีมาในเรื่องของแบบผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะ เออ ผู้หญิงที่มีความแบบอ่อนไหวอะ เออ เซนซิทีฟ มีความเห็นอกเห็นใจอะไรเงี้ย อืม เขาจะนำข่าวดีมาให้คุณก็ได้ ถ้ามองไปอีกแง่นึงเนาะ ปกติเฟิร์สก็จะอ่าน อ่านไปในเรื่องของความรู้สึกของไพ่ แต่ว่าใบเนี้ยเฟิร์สรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบบุคคล อืม หลายๆคนอาจจะเจอเป็นบุคคลที่แบบมาบอกข่าวดีกับคุณ อืม มีความแบบ มีความมีเซนส์อะ เออ เป็นคนที่มีเซนส์ เป็น เป็นสาย healer อะ เออ อาจจะมีข่าวดีมาให้คุณก็ได้ ไม่รู้เรื่องอะไร แล้วก็แปด แปดเหรียญเหรอ ข่าวดีในเรื่องของการทำงานของคุณนั่นแหละ อืม คุณทำสิ่งใด คุณ take action สิ่งใดไปอ่ะ คุณจะได้รับข่าวดีกับเรื่องนั้นนะคะ โอเค แค่ห้าใบเนาะ รู้เรื่องแล้วเนาะ เพราะว่าสิบเหรียญมันก็เยอะละ สิบเหรียญมันก็โอเคแล้วนะคะ หลักๆแล้วอะ ถ้าช่วงเนี้ยพลังงานเราเป็นยังไง เราก็จะดึงดูดสิ่งนั้นนะคะ ก็เหมือนแบบ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่พลังงานเรา drop เรารู้สึกว่าเรามันอึมครึม มันหมองหม่นอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมา ขอแค่รู้ทันตนเองนะคะ อย่าไหล อย่า อย่าไหลไปตามอารมณ์ต่างๆอะไรเงี้ย ก็พอนะคะ ประมาณนี้ทุกคน โอเค ยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งไปกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เฟิร์สด้วยนะ ตอนนี้เฟิร์สเลิกแบบเขาเรียกอะไร เลิกรับดูดวงส่วนตัวแล้ว แต่ว่าก็ยังแบบมาอ่านไพ่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากอะไรรู้ไหม เหมือนการ การรับดูส่วนตัว พลังงานมันแบบเขาเรียกอะไร พลังงานมันมีการเชื่อมต่อกันอะ ส่วนตัวเขาเรียกอะไร มันมีแบบ ถ้าพูด ถ้าพูดในทางที่เฟิร์สเข้าใจละกัน เหมือนแบบไปรับกรรมเขามาอะไรเงี้ย อืม เลยแบบไม่ดูดีกว่า เพราะตัวเองยังเอาไม่รอดเลยอะไรเงี้ย <laughs> ตัวเองยังต้องเคลียร์กรรมของตัวเอง กรรมของตัวเองก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย ไปรับของคนอื่นมาไม่ไหว พลังงานเราก็เสียไปเยอะด้วยอะ เพราะดูส่วนตัว โอเค โอเค เลิกเมา มา สุดท้ายนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง ใบแรก Unleash your passion ปลดปล่อยความหลงใหลของคุณออกมา แรงสร้างหาอะไรหาแรงบันดาลใจ หาแรงจูงใจ หรืออะไรก็ตามเนาะ หาแรงบันดาลใจดีกว่า แรงจูงใจมันก็แค่แบบชั่วครั้งชั่วคราว อืม แต่แรงบันดาลใจเมื่อไหร่ที่เราเรียนมีแรงบันดาลใจ หรือว่ามันจะทำให้เกิด passion เออ เฟิร์สพูดมั่วปะ เฟิร์สพูดงงๆเนาะ เออ เฟิร์สก็งงกับตัวเองเหมือนกัน เอาใหม่ ปลดปล่อยความหลงใหลของคุณออกมา เออ คุณหลงใหลกับสิ่งใดอะไรเงี้ย อืม มันใส่ความหลงใหลออกมา ประมาณนั้น ละกัน <laughs> แล้วก็ transform เปลี่ยนแปลง ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคน โอกาสอาจจะมาถึงแล้วก็ได้ ใกล้ๆนี้เราอาจจะยังไม่เห็นนะ แต่ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไร เรามัวแต่รอ รอนั่นรอนี่อะ รอโอกาส รอแบบโชคดี รอข่าวดีอะไรเงี้ย มันจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราแบบเลือกที่จะ transform ตัวเอง เปลี่ยนแปลงตนเอง เริ่มที่จะแบบเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เคยได้ยินกฎไอ้เนี่ยปะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ เออ เขาเรียกอะไร การพัฒนาตนเอง วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พออะไรเงี้ย อืม หรือเดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโอเค ก็ยังได้เลยมั้ง วันละหนึ่งก็พอเนาะ นิดนึงอะที่เราจะแบบพัฒนาตนเอง ออกกำลังกาย เอ่ย อะไรเอ่ย อะไรก็ว่าไป มันก็เป็นการรักตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ transform มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง อืม การเปลี่ยนแปลงตนเอง การ transform จากสิ่งเก่า ไปต้อนรับสิ่งใหม่ เปิดประตูบานใหม่เนี่ยเห็นไหม มีรูปประตูมีรูปแบบ วัง มีรูปปราสาทเหรอ ไม่รู้รูปอะไรแหละ อืม เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ relax นะคะ ผ่อนคลาย อืม พักผ่อน ผ่อนคลายนะ บางทีที่แบบ เหมือนแบบคุณอาจจะพักผ่อนน้อยก็ได้ในช่วงนี้ไพ่เลยแบบแนะนำว่า relax นะ เหมือน เหมือนยืดหยุ่นให้กับตนเองหน่อย พักผ่อนบ้าง อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป อืม อย่าหักโหมตัวเองจนเกินไป ช่วงเวลาแห่งความแบบผ่อนคลายมาถึงแล้ว สมมติว่าคุณมีช่วงเวลาของของการแบบหยุดนิ่ง หยุดพักอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันนิ่งไปหมด มันน่าเบื่ออะไรเงี้ยไปหมด ก็ขอให้ใช้เวลาอยู่กับตนเอง พักผ่อนจิตและใจและกาย จะดูซีรีส์ก็ได้ ไม่มีใครว่าเนาะ อืม อะไรที่แบบเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็ทำ ทำไปเถอะค่ะทุกคน อย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย ตอนแรกเฟิร์สเคยซีเรียสนะทุก ทุกคนเชื่อไหม เฟิร์สเคยเป็นมีช่วงซีเรียสช่วงหนึ่ง แบบจะเอาเวลาแบบนิดนึงของเฟิร์สอะไปดูซีรีส์ไม่ได้เลย ทำให้แบบเหมือน เหมือนจิตเราหรือข้างในเรามันเครียดอะ มันเครียดมันกดดันตัวเองจนเกินไปเนี่ย จนที่ผ่านมาที่ ที่เฟิร์สหายไปไม่ใช่เลยหรอก เฟิร์สติดซีรีส์ด้วย อยู่กับตัวเองด้วยส่วนหนึ่งส่วนน้อย เออ แล้วก็ติดซีรีส์แบบส่วนใหญ่อะให้พูดตรงๆเนาะ ก็คือเหมือนแบบเราค่อนข้างที่จะสุดโต่งแล้วไม่ balance อืม เวลาที่ติดซีรีส์ก็ติดแบบจ๋าเลย เวลาที่ไม่ติดก็ไม่ติดเลย มันทำให้แบบมันขาดสมดุล อืม เนี่ยทุกคน การ relax ใบเนี้ยเฟิร์สคิดว่าเหมือนไพ่ก็อาจจะแบบให้แบบเหมือนหาสมดุลให้กับตนเองก็ได้นะคะ มันจะแบบมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ที่เราแบบมีความแบบ balance กับชีวิต ไม่สุดโต่งไปทางไหนทางนึง ไม่ใช่ว่าเฟิร์สไม่รู้สึกแบบ เฟิร์สก็มีความแบบรู้สึกผิดกับตัวเองนิดนึงนะ ที่เราสุดโต่งไปอ่ะ เออ เราจะดู ดูซีรีส์ได้ แล้วก็เหมือนแบบทำงานได้เหมือนกันบางทีก็แบบเหมือน เหมือนงานอ่ะ เหมือนผัดไปเลยอ่ะ เออ ผัดงานไว้ก่อน งานเอาไว้ก่อนเลย ฉันจะดูซีรีส์ อืม อะไรเงี้ย เกินไปมากทุกคน สุดท้ายก็โป๊ะแตกเนาะ Clear away old energy อ่า Clear energy เก่าๆทุกคน energy เก่าๆที่มันยังค้างค้างอยู่ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับแบบความเชื่อเดิมๆก็ได้ เออ มันก็เป็นพลังงานเหมือนกันทุกอย่างเนาะ พลังงานทุกอย่างที่เป็นพลังงานที่แบบ drop ชีวิตเราไว้อะ อะไรก็ตามที่มัน drop ชีวิตความคิดลบๆ เออ หรือว่าอะไรที่มันยังฝังใจเราอยู่ อืม อะไรที่มันยังเศร้าหมองหม่นอยู่ในจิตใจอะค่ะ เหมือนเคลียร์ เคลียร์ตรงนั้น เหมือนแบบอย่าเพิกเฉย อย่าเมินเฉยกับมันนะคะ อาจจะออกไป grounding ก็ได้นะ การเคลียร์ energy grounding บ่อยๆ ร้องเพลงอะไรเงี้ย เออ ใครมีแอป VSing หรือว่าใครแบบเล่น เล่นเกม เอ้ย ใครเล่นแอปร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็ลองไปเล่นดู เฟิร์สคิดว่ามันแบบ มันได้ปลดปล่อยพลังดี อืม มันมีอะไรอัดอั้นลองไปร้องเพลงก็ได้ ดูหนังฟังเพลงหรือว่า grounding นั่งสมาธิทำสมาธิเคลียร์พลังงานอะไรเงี้ยก็ได้หมดแล้วแต่แบบจริตเนาะแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ทุกคนตอนนี้กี่นาทีละอย่างยี่สิบสี่นาทีโอเคเฟิร์สขอปิดคลิปเท่านี้ละกันเอ่อก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะบ๊ายบาย